สวัสดีค่ะ วันพฤหัสบดี วันที่ 19 ธันวาคม วันนี้ ขอให้คุณยังคงยืนยันพลังงานที่ดีๆ ขอบคุณตัวเองในวันนั้น และวันนี้เรายิ่งต้องขอบคุณตัวเองในวันนี้นะคะ ก็โอบกอดหัวใจตัวเองให้เยอะๆ รักตัวเองให้มากๆนะคะเช้านี้เป็นพลังงานของราศีเมษ ยังคงเชื่อในสิ่งที่ตัวเองรู้สึกอยู่ข้างในใจ จงบุกเบิกและทำตามสิ่งที่ตัวเองฝันไว้นะคะ ราศีเมษ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงเวลาอันใกล้นี้ 1 วันหรือ 1 อาทิตย์ เมื่อคุณเปลี่ยนความคิดสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับคุณเสมอ ต่อไปเลข 9 ราศีธนู ราศีธนูยังคงต้องค้นหาความหมายใหม่ของชีวิต หากสิ่งที่เราเป็นอยู่มันยังไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ ค้นหาความหมายใหม่ในสิ่งที่ตรงกับใจตัวเองนะคะ บางสิ่งบางอย่างอาจจะจบลงไปเพื่อรอการเริ่มต้นใหม่ จุดสิ้นสุดและจุดเริ่มต้นอยู่ตรงจุดเดียวกัน ก้าวต่อไปนะคะ ก้าวไปสู่สิ่งที่ดีกว่า ก้าวไปสู่ความหมายที่เราต้องการจริงๆ ก้าวไปสู่ความหมายของการได้เกิดมา จงใช้ชีวิตให้มีความสุขในแบบที่เราเป็นนะคะ โดยการที่เราไม่เปรียบเทียบความสุขของแต่ละคนแตกต่างกัน แต่สิ่งที่จะทำให้เรามั่นใจ และทำให้เราเข้าใจว่าชีวิตเกิดมาเพื่อสิ่งใด นั่นคือความรู้สึกที่อยู่กับเราณปัจจุบันนี้นะคะ ความรู้สึกที่อยู่ในหัวใจของเราเป็นตัวบ่งบอก เป็นตัวกำหนด ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเราในเวลานี้และวันนี้ ขอให้ทุกคนเชื่อตามสัญชาตญาณของตัวเอง ไม่ว่าเราจะเกิดราศีใด ไม่ว่าเราจะเกิดวันใดปีใด ทุกๆดวงใจล้วนมีความหมาย ล้วนมีความรักซ่อนอยู่เบื้องหลังเสมอ เช้านี้ให้พลังงาน ให้พลังใจ ให้สิ่งดีๆ อยู่คู่กับเราในทุกๆวันนะคะ หยุดนิ่ง หากสิ่งที่หยุดนิ่งไป อาจจะเป็นช่วงเวลาที่จะต้องตัดสินใจ สิ่งที่หยุดนิ่งไปเพื่อที่ทบทวน หยุดนิ่งเพื่อตรึกตรอง เพื่อการเริ่มต้นใหม่ หมุนเวียน ทุกอย่างยังคงหมุนเวียนไปตามแบบธรรมชาติไปในสิ่งที่มันอยากที่มันควรจะเป็น เราจะไม่ดึงรั้ง เราจะไม่ เบียดเบียนความรู้สึกของตัวเองนะคะ ความรู้สึกในหัวใจของเราเป็นสิ่งที่เราจะต้องรักษาไว้ ปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างหมุนเวียนเป็นไปตามที่มันจะเป็น หากสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ธรรมชาติต้องการ เราก็ควรจะปล่อยให้มันหมุนเวียนไปเช่นนั้นนะคะ เราจะไม่ดึงรั้งสิ่งใดไว้ หากสิ่งไหนที่เป็นสิ่งของเราจริงๆ สิ่งนั้นจะวนเวียนและกลับมาอยู่กับเรา บูรณาภาพ ถึงเวลาที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลงและบูรณาภาพ สร้างชีวิตใหม่ สร้างความหวังและกำลังใจใหม่ให้ตัวเอง สร้างโลกใหม่ด้วยใจคุณนะคะ คุณทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในตัวคุณ ตัวคุณคือโลก คือความปรารถนา คือความสุขสมหวัง คุณสร้างได้ หากสิ่งที่เจออยู่มันเป็นภาระและเป็นความรับผิดชอบ ภาระมันอาจจะทำให้เราหนักและเราเหนื่อย แต่เราจะทำยังไงให้เรามีความสุข ทั้งๆที่เรามีภาระและมีสัมภาระที่ต้องแบกรับไว้ ผู้ที่มีสัมภาระคือผู้ที่เข้มแข็ง และผู้ที่มีหัวใจที่เด็ดเดี่ยวและกล้าหาญ แบกสัมภาระเพื่อเดินทางไปหาคนที่เรารัก และเดินทางไปหาตัวตนที่ดีที่สุดในตัวเอง เฉลียวฉลาด ความเฉลียวฉลาดอยู่ในจิตวิญญาณและอยู่ในหัวใจของเราทุกๆคน เมื่อเรามีความรัก เมื่อเรามีความหวังและมีกำลังใจที่ดี จิตใจของเราจะเฉลียวฉลาด เฉลียวฉลาดเพื่อทำให้ตัวเองมีความสุข และทำให้ตัวเองไปยืนอยู่ในจุดที่เราต้องการจริงๆ ชาขออีก2ใบนะคะ แรงดึงดูด แรงดึงดูด ตัวเราคือแรงดึงดูด ตัวเราคือต้นกำเนิดของแรงดึงดูด เราเป็นเช่นไรเราจะดึงดูดสิ่งนั้นมาเสมอ จงเป็นความรัก เราจะดึงดูดแต่สิ่งที่รัก เราจะดึงดูดสิ่งที่เรามีความสุข เป็นความรักให้ตัวเองนะคะ สิ่งดีๆจะอยู่คู่กับเรา เฉียบคม ความคิดเฉียบคมที่สุด ปักเข็มทิศไว้ที่ความคิด วันนี้คุณคิดสิ่งใดคุณจะได้สิ่งนั้นนะคะ สิ่งใดได้สิ่งนั้น เพราะคุณเข้มแข็งและแข็งแกร่ง กว่าเราจะผ่านพ้นมาถึงวันนี้ได้ ขอบคุณตัวเอง กอดตัวเองเยอะๆนะคะ เราเข้มแข็งแค่ไหนเรารู้ดี ไม่มีใครรู้จักเราดีเท่าตัวเรา วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 19 เป็นพลังงานของความเข้มแข็ง ความแข็งแกร่งและพลังของความเปลี่ยนแปลง และเราจะเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่า และดึงดูดสิ่งที่เราปรารถนา และสิ่งที่คู่ควรกับเราจริงๆ เช้านี้นิชาขอให้ทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาชมคลิปในวันนี้ จงพบแต่ความสุข ความสมหวัง ความสมปรารถนา ดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการจริงๆนะคะ บอกรักตัวเองทุกวัน เมื่อนั้นคุณจะดึงดูดแต่คนที่รักคุณจริงๆเข้ามาในชีวิต เลิฟๆค่ะ รักตัวเองมากๆนะคะ โชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ